ก็คือเราควรจะล้างจานนิดนึง เพราะว่าเราหลายวันและไม่ได้ล้างจาน <laughs> ก็เลยจะหาคนมาช่วยล้างจานหน่อยนะคะ <laughs> พอดีว่า มีจานเยอะ นิดนึง เยอะไม่เยอะไม่เยอะมากนิดนึง <laughs> ไม่เยอะมาก นิดเดียว <laughs> ไม่เยอะเลย แค่แบบนิดหน่อยเท่านั้นแล้วพี่ช่วยล้างจานแก้เครียด มันไม่เครียดเลยทุกคน <laughs> มันไม่มีอะไรเครียดเลย มันแค่เหงาเกินไป ล้างเมื่อไม่มีใช้แล้ว มั่ว อย่ามั่ว ไม่ใช่ <laughs> มันยังไม่ได้ขนาดนั้น มันแค่ล้าง มันแค่แบบว่าล้างหน่อยละกัน <laughs> มันไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะ มันไม่ได้เยอะขนาดนั้นหรอก ทุกคนรู้ไหมว่า การที่เรา อยู่คนเดียว นานๆและบ่อยๆ เราจะได้ skill ในการคุยกับตัวเอง เป็นเรื่องเป็นราวและ อ้าว เป็นเรื่องเป็นราวสุดๆ ยังไม่ถึงเนาะมีคนบอกว่าผ่านมาครึ่งชั่วโมงยังล้างไม่เสร็จ แหม ไม่ใช่ดองมันคือ วันหนึ่งมันก็กินข้าวกี่มื้อและมันก็ใช้จานหลายใบ มันไม่ใช่ว่าดอง อย่ามาว่ากันได้ไหมล่ะ ฮะ ล้างกระทะนิดนึงเนาะ กระทะ อุ่นโรตีเมื่อเช้า เสร็จแล้วค่ะ